สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการหยิบยกบันทึกความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ได้ตอบสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีใจความว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนนายกรัฐมนตรีต้องนำความกราบบังคมทูลให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากมิใช่การพ้นจากตำแหน่งเพราะความตายเกษียณอายุราชการหรือพ้นจากราชการเพราะถูกลงโทษ ส่วนการทูลเกล้าเมื่อไหร่นั้นเป็นดุลยพินิจตามที่สมควรแก่เหตุกรณีนี้โดยต้องรอความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนด้วยนั้นขึ้นมาหารือ ปรากฏว่าที่ประชุมกตร.มีมติให้อนุกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยที่มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองกตร.เป็นประธานไปพิจารณาเพิ่มเติมร่วมกับที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ได้ยื่นขอความเป็นธรรมกตร.ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนหน้านี้ จากกรณีถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนื่องจากเป็นผู้ต้องหาเกี่ยวพันเว็บพนันออนไลน์และรายงานให้ที่ประชุมกตร.ทราบในครั้งต่อไปสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามทั้งหมดจะมีผลต่อเมื่อยื่นทูลเกล้าให้ อย่างไรก็ตามจะมีผลยื่นทูลเกล้าให้พ้นราชการได้หรือไม่ก็ต่อเมื่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้อุทธรณ์คำสั่งทางปกครองไว้ว่าคำสั่งให้ออกจากราชการถูกต้องหรือไม่ได้วินิจฉัยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พลตำรวจเอกวินัยทองสองประธานอนุกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยบอกว่าได้พิจารณาคำร้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นมาครั้งแรกคือการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ข้อยุติเมื่อที่ประชุมกตร.ยื่นคำร้องที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นเพิ่มเติมมาคือบันทึกของคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงจะนัดประชุมเพื่อหารือในวันที่ 17 มิถุนายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเชิญข้าราชการที่มีความเชี่ยวชาญทางกฎหมายการดำเนินการทางวินัยเข้าร่วมหารือแต่ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติยึดกฎหมายออกคำสั่งต่อข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดวินัยและให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามมาตรา 131 พรบตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2565 ที่เคยออกคำสั่งให้ลักษณะนี้มาไม่ต่ำกว่า 70 นายแล้ว เพราะฉะนั้นกรณีระดับรองผบ.ตร.ก็ไม่ว่าตามกฎหมายเดียวกัน ไม่ใช่แยกเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือนายตำรวจเด็กอย่างไรก็ตามไม่อนุกรรมการมีความเห็นอย่างไรจะจบที่กพคตร.วินิจฉัยเปรียบเสมือนศาลปกครองชั้นต้น ส่วนระหว่างนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เสียสิทธิ์ในการเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.หรือไม่พลตำรวจเอกวินัยบอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พ้นตำแหน่งรองผบ.ตร.แล้วเพราะขณะนี้เงินเดือนก็ไม่ได้รับแต่ยังไม่สมบูรณ์ต้องนำความกราบบังคมทูลให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งก่อน รายงานจากกพคตร.ระบุว่าการพิจารณาสำนวนคำร้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กำลังรอให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเป็นผู้ออกคำสั่งให้พ้นจากราชการแก้คำอุทธรณ์อยู่ในกรอบเวลา 30 วันแต่ถ้ายังไม่ส่งมาสามารถขยายได้ไม่เกิน 120 วัน โดยจะดูเหตุผลก่อนพิจารณาอนุญาตทั้งนี้กรอบการพิจารณาสำนวนคำร้องไม่เกิน 240 วันถ้าเกินกรอบกว่านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ต้องรอไปร้องศาลปกครองสูงสุดได้เลยแต่ดูสำนวนแล้วไม่ยุ่งยากทำเสร็จทันเวลายืนยันผลการวินิจฉัยตรงไปตรงมากพคตร.ต้องเป็นที่พึ่งและให้ความเป็นธรรมแก่ตำรวจได้